โรงแรมซิเน่ครับ เราจะขึ้นไปสตาร์บัคข้างบนนะครับ 300 บาทต่อท่านก็เอา 300 นี้ไปแลกซื้อ อาหารเครื่องดื่มที่นู่นนะครับ ข้างบน ก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
สตาร์บัคที่โรงแรมซิเน่เป็นสตาร์บัคที่อยู่บนภูเขาที่สูงที่สุด และก็วิวดีที่สุดในเกาะภูเก็ตนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นที่ฮิตกันอยู่พอสมควรนะครับ มีชาวต่างชาติและคนไทยเข้ามาแวะเยี่ยมชมกันเยอะมากนะครับ 300 บาทเป็นค่าตั๋วขึ้นเขาตรงนี้นะครับ แต่ก็สามารถเอาค่าตั๋วนี้ไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้นะครับ เครื่องดื่มก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกทานแบบไหนนะครับ ราคาก็เลือกได้ตามอำเภอใจเลยครับ ใครที่อยากมาดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกโซนนี้ก็แนะนำนะครับ สามารถมาได้ อาทิตย์ขึ้นก็คงจะต้องจองโรงแรมนะครับ ส่วนพระอาทิตย์ตกก็คือสามารถขึ้นที่คาเฟ่ตรงนี้ได้เลยอย่าลืมติดตามคลิปของเรานะครับผม ไปเจอกันคลิปใหม่ครับ
ดูนี่ก่อนดูวิว โอ้โห น่ากลัวมาก ว้าว สตาร์บัค
ออกไปเจอแสงแรงลมที่พัดมา ปล่อยทุกข์ให้ลอยไปกับเวลา เรื่องเศร้าทิ้งไว้ในเมื่อวาน วันนี้พร้อมใจออกเดินทาง Go Jack พาเที่ยวเติมรอยยิ้มให้ใจ ออกตามหาฝันและพบ
ดูทุกคน ทุกคนดูชันมาก
จะเหงาหรือเศร้าแค่ไหน
ดูเราสองคนครับ
กันให้โลกนี้
เฮ้ย
Go Jack พาเที่ยว